เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขและศบคเนี่ยสามารถให้ข้อมูลประชาชนโดยทั่วไปว่า ยาที่หมอเอาไว้ใช้ในการรักษาผู้ป่วยเนี่ยนะฮะ ที่หายแล้วเนี่ยนะฮะเป็นหมื่นเนี่ยคุณใช้ยาชื่ออะไรบ้าง ผมไม่เชื่อในบูชิตที่บอกว่าเฮ้ย มันไม่มียารักษาเสร็จแล้วมานั่งหลอกประชาชนว่ามันไม่มียารักษาแต่ว่าที่ติดเชื้อหมื่นกว่าเนี่ยหายไปแล้วหมื่น กว่าเช่นกันเนี่ย มันเป็นโรคซึ่งไม่มียารักษาประเภทอะไรฮะ ที่คนติดเชื้อหมื่นกว่าเนี่ย หายแล้วเนี่ยเป็นหมื่นนะฮะ คือถ้ามันมียาซึ่งบรรเทาอาการทำไมคุณไม่สามารถบอกกล่าวข้อมูลต่างๆเหล่านั้นว่าคุณให้ยาคนไข้แต่ละคนเนี่ยส่วนใหญ่คุณให้ยาอะไรเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าประชาชนจะต้องวิ่งแห่ไปกักตุนยาเหล่านั้นไม่ใช่นะแต่ผมคิดว่ามันเป็นวิธีการให้ข้อมูลว่าเฮ้ย มันมียาซึ่งเอาไว้ใช้ในการบรรเทาอาการ และยาต่างๆเหล่านี้สามารถซื้อได้ไหม over the counter ที่ร้านขายยาเนี่ยแล้วผมไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องบอกว่าคนจะต้องไปซื้อไม่ใช่นะฮะมันไม่ใช่ยาสามัญประจำบ้านนะแต่ว่า ข้อมูลเหล่านี้คุณให้เพื่อให้คนมีความพร้อมทั้งโดยร่างกายและจิตใจ ในการรับมือกับวิกฤตในรอบนี้ถ้ามันยังเป็นวิกฤตนะ คือในขณะที่คุณอ้างว่ามันเป็นวิกฤตเนี่ย เพื่อที่จะต่ออายุการทำงานของศบคต่อไปแล้วก็ล็อกดาวน์เวรกรรมอย่างที่ผมได้บ่นไปในช่วงแรกเนี่ยนะฮะ ถ้ามันเป็นวิกฤตนะคุณให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนมากกว่านี้ได้ไหมว่าเฮ้ยหมื่นคนที่หายเนี่ย มันกินอะไรเข้าไปวะมันถึงหายเพราะโรคนี้มันน่ากลัวใช่ไหม โรคนี้มันน่ากลัวใช่ไหมฮะมันถึงรักษาหายได้ในหมื่นกว่าคนเนี่ยติดเชื้อหมื่นกว่า ในเมื่อโรคนี้มันหายเกือบหมดทุกคนเนี่ย ยาซึ่งบรรเทาอาการมันก็ต้องมีแล้วมันก็ต้องมีเยอะ แล้วมันเป็นยาตัวไหนบ้างเนี่ย ผมเสียเวลาที่ผมจะต้องมานั่งพูดถึงแค่ฟ้าทลายโจรนะ ในขณะที่ฟ้าทลายโจรประสิทธิภาพของมันเนี่ย ผมเชื่อได้เลยว่าไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีขนาดไหนเนี่ยมันสู้ยาที่หมอที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยให้กับผู้ป่วยไม่ได้หรอก แล้วทำไมคุณไม่ให้ข้อมูลทั้งหมดเหล่านั้นออกมาเพื่อให้คนรับทราบไปเขียนไปวิเคราะห์ ในที่สุดการรับมือกับโควิด -19 ไม่ใช่มาตรการที่รัฐจะปิดสถานที่ใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนยันอาบอบนวด รัฐไม่มีหน้าที่ปิดสถานที่ใดทั้งสิ้น รัฐมีหน้าที่ในการให้ข้อมูลเรามาว่ายาตัวไหนบรรเทาอาการโรคเวรโรคกรรมนี้ และรัฐมีหน้าที่ในการไปซื้อวัคซีนมาให้คนฉีด คุณทำแค่2อย่างนี้ที่เหลือคุณไม่ต้องทำหาอะไรทั้งสิ้นที่มาทำลายชีวิตของประชาชน